อ่า โอ้โหโอ้โหแรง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 อยู่แรงอยู่ สวัสดีครับคนรักเกม Car Parking ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกรหัสราคาห้าสิบบาทแต่ผมขอลดราคานะครับผมเขาเลยให้ เหลืออยู่ประมาณสี่สิบบาทนะครับผมมาเราก็จะมาดูว่า
Wow.
รหัสราคา Parking ราคาสี่สิบบาทมันจะ มีอะไรบ้างนะครับผม มาขั้นแรกเราไปดูเสื้อก่อนนะครับผม เสื้ออันนี้ไม่มีครับ เอา ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนี่ครับมีประมาณนี้ก็ไปซื้อเสื้อเอาเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ราคาสี่สิบบาทก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ท่าเต้นได้ทุกท่านะครับผมท่าเต้นนี่มีทุกท่าเลยนะครับผม
Nice.
นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเอออยาก ได้ท่าไหนก็เอาไปเลยอันนี้ท่าอะไร ท่าตะเบะนะครับผมตะเบะ นะครับผมโอเค อ่าหนวดหนวดอ่า ซื้อเอานะครับผมไม่มีนะครับผมเอ้ยเอ้ยหนวดหนวดมีอยู่นี่ครับผม อันนี้ก็ซื้อเอานะครับผม โอเคมาดูอันไหนอีกอ่าเวลเวลศูนย์นะครับผมไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเวลศูนย์ อ่าระบบ clan clan ไม่มีนะครับผม แล้วอะไรอีกอะอ่าไปดูรถนะครับผมนี่ไฮไลท์นะครับรถ รถไฮไลท์ นี่ครับมีรถรถคันนี้คันแรก นี่ครับเป็นรถบัสนะครับผม บัสแต่ไม่รู้ว่าควบคุมได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้อะไรเนี่ยคะอะไร อี เค อี เค มีคนชอบว่าเอออยากได้ อี เค นี่ครับผมรหัสนี้มี อี เค ด้วยนะครับผม อี เค สีทองอลามเลยนะครับผม นี่ลายทองทองนะครับทองตัดดำโอ้สวยมีหลังคาอะไรเยอะแยะ ลูกหูลูกตานะครับผม รหัสนี้ดีนะครับผมอันนี้ที่ผมซื้อมาแล้วผม ไปทำนะครับผม นี่ อันที่ว่าเอาไปแข่งกับรถ Free Fire อ่ะเออกระบะรถ Free Fire วี เอส กับรถอะไรว่ารถ Car Parking กระบะ Car Parking นะครับผมนี่เลยคันนี้เลยที่ผมทำนะครับผม อ่าลืมบอกคันนี้วิ่งได้ประมาณห้าวินะครับผม นี่คันนี้ลายการ์ตูนโคตรสวยอะครับผมกระจกสีทองนะเออ นี่ล้อเขียวล้อแม็กเขียวนะครับผมยางสีดำนะครับผมแต่งเต็มนะแต่ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่าเราดูก่อนเครื่องอะไร อ่าปกตินะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผม อ่ารถคันนี้ อ่ามีอะไรบ้างโอ้รถคันนี้ถอดถอดหน้านะครับผม นี่สวยอยู่นะครับผมถอดหน้า อาจจะบั๊กนะครับผม แต่ผมไม่ลองนะครับผม อันนี้รถอะไรเนี่ยรถแข่งเหรออ่ารถแข่ง นะครับ ทองอลามเลยนะครับผม ประมาณนี้ทองเงินนะครับผม มีทองสีเงินแล้วก็สีส้มโอ้โห อันนี้รถกระบะนะครับผมรถกระบะนี่ครับผมเอาไว้ไต่เขาไต่อะไรนะครับผมยางสีแดงโอ้เป็นลายเลือดนะครับผม รถคันสีดำนะครับผมลายเลือดนะครับผม สวยอยู่ มีอะไรเนี่ย รูปไข่ด้วยโอเค
Wow.
ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหารถคันหนึ่งไปลองขับเล่นข้างในเซิร์ฟนะครับผม อ่าผมขอเอารถคันนี้ไปขับเล่นก็แล้วกันนะครับผมเห็นมันเท่ดีนะครับผม ไปแล้วก็ ใครที่อยากได้รถเยอะกว่านี้ก็เอาไปซื้อเอาเองนะครับผม มีเยอะอยู่นะครับผม ไปเราลองไปเล่นดีกว่าใครได้รหัสนี้ก็รีบเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเสียโอกาสนะอืม อ่าผมขอเล่นเซิร์ฟไฮเวย์นะครับผมแล้วสร้างเองนะครับผมไป โอเคผมก็ได้เข้ามา อะไรวะเมืองไฮเวย์แล้วนะครับผม <laughs> ลืมลืมเมือง โอเคมาขั้นแรกถ้าใครยังไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงนะครับผมถ้ามันเป็นเมื่อกี้นะครับผมให้กดตรงนี้นะครับผมสอนอีกครั้งนะครับผมทุกรอบนะเออ อันนี้ถ้าใครไม่อยากให้มันแหลกนะครับผมก็ปรับให้มันสุดเลยอ่าปรับดิเออปรับ นี่ครับปรับแล้วก็ปรับมุมมองไกลนะครับผม แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับผมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมขับง่ายขึ้นควบคุมง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้คือปรับเสียงผมก็ปรับไปแล้วนะครับผม มาเราจะมาดูว่ารถคันนี้มัน วิ่งได้ไหมโอเควิ่งได้อยู่เนาะ อ่า โอ้โหโอ้โหแรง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 อยู่แรงอยู่อ่าปรับเกียร์ไหน อันนี้ไม่ได้ ต้องปรับเป็นเกียร์ออโต้หรือ เดี๋ยวขอขอแบบเกียร์ออโต้โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมเอาไว้ขับเท่ๆนะเออมันไม่ได้บั๊กอะไรนะครับผมมันก็แรงอยู่ นะครับผม เอาไว้วิ่งทางตรงนะครับผมวิ่งอ่า อะไรว่าวิ่ง วิ่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อะไรรู้ๆเนี่ยเออ หรือว่าเขาเอาไว้ดิฟป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออใคร ใครได้ไปก็เอาไปลองทำดูว่ามันเอาไว้ดิฟหรือยังไง นะครับผม เราขอวิ่งทางตรงก่อนว่ามันจะเร็วได้เท่าไหร่นะครับผม เออดันโลเออประมาณนั้นนะครับผมเอาไว้ดันโลนะ มั้ง อุ้ยสี่ร้อยจริงว่ะเอาไว้ดันโลนะครับผม โลโลโอ้โหวิ่ง โอเคได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวปรับเป็นเกียร์เกียร์สี่ก่อน นี่ไม่ได้ว่ะเกียร์ห้า ไม่ได้เกียร์สี่แหละ นะครับผมเกียร์สี่มันออก เอาให้เอาไว้ออกเกียร์สี่นี่ว่ะ อี อี โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม รหัสผมก็เอาไว้แปะ แปะใน ในไหนอ่ะเอาไว้ข้างล่างแหละเออขี้เกียจแปะนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วก็ อ่าอะไรวะ เออเอ้ยมันมีเปิดประตูนี่หว่า เอาประตู เอามันเปิดยังไงอะ โอเคไม่เปิดแล้วนะครับผม ก็มีประมาณนี้แหละครับผมไปละบ๊ายบาย